เซอร์วอลโด
もらった。俺、招かれるべき時代に貴様は不要な。
นี่ไง ตอนนี้ผมจะมารีวิวที่มีชื่อว่า The O นะครับจากกันดั้มเซต้านะครับก็ผู้ขับผมลืมชื่อมาแล้วมันก็ได้เกิดใหม่แล้วก็ไปตายหายอีกรอบ The O มันก็เป็นหุ่นที่ถึงดูหน้าตาเนี่ยมันถึงจะแบบมันดูอ้วนตุ้ยนุ้ยแต่มันไม่ได้ถึงจะอ้วนก็จริงแต่ว่าการเคลื่อนไหวอ่ะมันระดับสุดยอดครับเกือบจะเร็วเท่าเซต้าด้วยซ้ำนะครับเป็นหุ่นที่น่ารำคาญมากเวลาอัพขั้นเนี่ยก็น่ารำคาญด้วยนะครับโอเคมันจะน่ารำคาญอะไรไปดูกันครับโอเคมาดูอันแรกครับการบินครับ การบินก็จะประมาณนี้ครับตัวนี้มี skill passive นะครับเมื่อหากอยู่นิ่งๆไม่ก็แบบไม่ทำแบบบินไปบินมาแล้วมันจะมีเวน reload อะ ตอนแรกอะ
未確認機が接近中。
จะไม่มีแสงออร่าตอนแรกจะไม่มีแสงออร่านะครับเกิดการทำให้มีครับมีออร่าครับจะเปิดเกิดออร่าแล้วทำให้
ください。
มีเกาะขาวมาครับเกาะขาวก็คือกันเลือดได้ก็คือจะเป็นเกาะกันเลือดนั่นเองครับดูการยิงครับการยิงปกติ เป็น beam ปกตินะครับเรามาดูฟันครับ ฟันข้าง แดดฟัน เรามาดู skill แรกครับ skill แรกก็จะเป็นการหมุนนั่นเองครับเป็นการปัดศัตรู ถ้าเราอัพขั้นเนี่ยเราจะกันซีซีนั่นเองครับแต่อันนี้ผมไม่ได้อัพขั้นเนาะ ถ้าอัพขั้นเนี่ยมันจะกันซีซีให้ครับ ก็จะเป็นการฟันแบบ ทำให้ศัตรูแบบมึนหัวนะครับเป็นท่าที่หลายคนเกลียดนะถ้าเราอัพขั้นมันก็จะกันซีซีด้วยนี่ครับแล้วมาดู skill 2 skill 2จะเป็นการเปิดระเบิดไอฟิลนั่นเองครับหรือจะเป็นระเบิด ของนิวไทนั่นเอง ทำให้ศัตรูติด stun ครับถือว่ากว้างมากครับดู combo แรกครับ ฟันแล้ว skill 1ที่2ก็ยิงแล้วก็หมุน แค่นั้นครับ combo ตัวนี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นเน้นสแปมมากกว่าเดี๋ยวเราดูถ้าไม่ตายกันครับ ก็จะเป็นการปาดดาบสี่แช่งนั่นเองครับสี่ดาบนั่นเอง มีตอนนี้เอามา2ตัวคือไซกันดั้มและดีโอแค่นั้นแหละ
攻撃開始だ。
新たな敵部隊が接近中。
ซึ่งหุ่นนี้มันเป็นสายสแปมก็เล่นสแปมอย่างเดียวก็คือ หมุนแล้วก็โบ นี่ประมาณนี้ง่ายง่าย ถ้ามันลุกมาแล้วก็ระเบิดทำให้มันสตันต่อแล้วก็คอมโบ แค่นั้นอ่ะ คือหลักการเล่นของมันอ่ะ ถ้ามีการซีซียิ่งดีเลย หุ่นตัวเนี้ยเป็นหุ่นที่เล่นง่ายมากนะครับหุ่นเล่นง่ายแล้วแถมไม่พอสแปมง่ายอีกอุ๊ย หายละไม่ตายวืดเลย แขนสั้นอะไรประโยชน์ละ มาดิขึ้นมาสแปมเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย ดีแล้วไม่ติดโล รู้ไหม
これで新たな秩序が生まれ、
โอ้ย
世界は変わるのだよ。
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว งั้น
招かれるべき時代に貴様は不要な存在なのだよ。
บายบาย คิดว่าเอ๊ะชิบหายแล้ว มาเดี๋ยว เฮ้ย แกคิดว่าแกเข้ามาใกล้ขนาดนี้เหรอ สับตันไปซะ
これで招かれるべき時代に貴様は不要な存在なのだよ。
โทคาดิโคดีวัต ไอ้เหี้ยน่าจะใส่เสียงแบบระเบิดเวลาเอ้ยหยุดเวลาเว้ยเพราะว่ามันหุ่นมันชื่อดีโอไอ้เหี้ย
攻撃開始だ。
กูแม่งนัดดีด้วยนะ
未確認機が接近中。
คือ คนภา
警戒してください。
คที่ขับไอ้กันดั้มไซกันดั้มอ่ะเป็นคนภาคเดียวกันกับไอ้โจเบโน่ หุ่นเฮียนี่ชื่อดีโอ พ่อกับลูกมาด้วยกันไอ้เฮีย โทรคอเดียว เอาไอ้เหี้ย มานี่ดีเลย โอลาโอลาโอลาเอ้ยโอลาเฮียอะไรบดาบดาบดาไอ้สัตว์ โซ่เลยโต มาดิมาดิ โอ้โอ้ เซอร์เวอร์เลยดู ไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหม ผมฟันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เซอร์เวอร์เลยดู ก็เสียเวลา full code มันช้าเฉยอะ เอา
招かれるべき時代に貴様は不要な存在なのだよ。
ก็เสียมันช้าเฉย ไอ้ full code อะเซอร์เวอร์เลยดูไม่ได้ต้องกูไม่ต้องเรียก full code หรอกกูเรียกว่าเซอร์เวอร์เลยดูดีกว่า หมุนหมุนหมุนเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ulti ทำไมวันนี้กูโดน ulti กันเยอะ <coughs> เดี๋ยว ได้เฉิดฉายแล้ว เอาบินหาอะไรบินเลย โอ้
遅い。
โซวาร์โด
招かれるべき時代に貴様は不要な存在なのだよ。
นี่ไง ไอ้เหี้ยแม่ง มากับพ่อกับลูก เสียดาย ที่คนขับไม่ใช่นักพากย์ดีโอแต่หุ่นเป็นชื่อดีโอ